บาสเกตบอล NBA เช้านี้นะครับ มีการแข่งขันทั้งหมด 7 คู่ 3 คู่จาก 7 คู่ที่ไผ่ทรีพ้อยต์จะรังสรรค์ให้จะคัดมาให้ในวันนี้ จะเป็น 3 คู่ไหนมาตามชมแล้วฟังกันในคลิปกันได้เลยครับ เมื่อวานนี้นะครับแนวทางที่วางไว้ให้หน้าช่องนะครับก็มา 1 เจ็บไป 1 แต่ตัวที่มาก็ยังคงสดชื่นเหมือนเดิมครับ เป็นตัว VIP ภายในครอบครัวที่เลือกให้เป็นบาสนอกกระแสบาสที่มันมีผลอย่างโตเรนโตแรปเตอร์ quarter 1ทำได้ดีครับ quarter 2อาจจะเสียวหน่อย แล้วมาปิดฉากที่ 3-4 เข้าป้ายไปที่สุดเอาชนะไปที่ 108-97 ขอแสดงความยินดีกับใครที่ไปตามแนวทางที่เป็นตัว VIP นะครับภายในครอบครัวด้วยแล้วกันสำหรับใครที่ต้องการแนวทางบาสเพิ่มเติมก็เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายย้ำอีกครั้งนะครับโค้งสุดท้ายแล้วเหลือ 9 นัดหลังจากนี้นะครับ ก็ให้แอดไลน์มาที่ @ppoland แล้วก็ AI7 หรือปัดขวานะครับใต้รูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าครอบครัวอยู่ ไม่อยากพลาดแนวทางบาสดีๆครับในแต่ละวันมาเป็นครอบครัวด้วยกัน ลองเปิดใจเข้ามารับรองว่าถ้าใครเป็นคอบาสได้ทั้งบาสได้ทั้งฟุตบอลบอลสูงเราก็มีบอลไฮแคปเราก็มีใครชอบ 2 ระบบนี้ รับรองว่าสดชื่นอย่างแน่นอนครับสำหรับคู่แรกในวันนี้มาที่สนามทางด้านชิคาโกบูล วันนี้เปิดบ้านเจอกับทางด้านเดอะลาสแมเวริกผลงานของทั้งคู่ครับนัดล่าสุดก็เอาชนะได้แบบเหลือเชื่อนะ ทางด้านเจ้าบ้านอย่างชิคาโกบูลโดน LA Lakers ครับไล่ยำในช่วง quarter 3 ไม่น่าเชื่อครับว่า quarter 4ครับจะกลับมาได้ ชนะแบบชนเฉือนจากการยิงสนามของจอชคริสดี้และทางด้านเดอะลาสแมเวริกเองทำไปทำมาก็จะเอาเหมือนกัน นึกว่าจะทิ้งไปแล้ว นึกว่าจะไปเอาสิทธิ์ draft แล้ว แต่เขายังส่งแอนโทนีเดวิดลงสนาม และก็บุกไปเอาชนะออร์แลนโดเมจิกได้ ก็ยังทำให้มีโอกาสที่จะเข้ารอบต่อไปอยู่นะครับ ก็ขับเคี่ยวกันตอนนี้มีซัน มีคิง แล้วก็เดอะลาสแมเวริกวันนี้นะครับมาเยือนบู บูเองก็ต้องการเกมนี้เหมือนกัน ยังมีโอกาสที่จะไต่อันดับไปจบอันดับ 7 อยู่ 7 8 9 10 มันมีผลกับทุกทีม อันดับ 7 เจอ 8 ชนะเข้ารอบเลย ถ้าแพ้ก็ยังต้องมาเจอกับที่ 9 กับที่ 10 อะไรประมาณนี้ ห่างแค่ 2 เกม ห่างจากฮอกแค่ 2 เกมเท่านั้น แรงจูงใจโอเคแหละวันนี้องค์ประกอบโดยรวมเนี่ยผมว่าบูดีกว่า ทางด้านเดอะลาสแมเวริกมีตัวแบกอย่าง AD แต่เพิ่งหายเจ็บกลับมาคงแบกอะไรได้ไม่มากนัก คงยังต้องจำกัดการลงสนามอยู่ ชอบโคบี้ไว้แม่งโคตรแม่นเลย จอร์จกิดดี้เล่นดีจัดแพทริกวิลเลียมวุสโซวิชชอบนะ 2.5 ที่เปิดมาในวันนี้ชิคาโกบูน่าจะเปิดบ้านครับ เอาชนะเดอะลาสแมเวริกไปได้ ชอบบูชอบบูอ่ะนี่ชิคาโกบูเอาไป ตัวแรก ตัวที่ 2 บาสเปลี่ยนโค้ชใหม่ปลดสายฟ้าแลบอย่างเมมฟิสกริซลี่ ที่ 5 เกมหลังสุดครับแพ้ไปถึง 4 เกม ชนะแค่เกมเดียว ไม่ต่างอะไรจากทางด้าน LA Lakers แพ้ 4 ชนะ 1 เหมือนกัน วันนี้ทางด้านเจ้าบ้านอย่าง Memphis Grizzlies ต่อนะ ต่อทางด้าน LA Lakers อยู่ที่ 3 แต้ม วันนี้ทางด้านเจ้าบ้านก็มีโอกาสลุ้นจาวอแรนลงสนาม แต่วันนี้ครับขอเอ็นเอียงมาทางด้าน LA Lakers เชื่อว่าเลบรอนเจมส์น่าจะไถ่โทษจากเกมที่แล้วที่ทำให้ทีมแพ้ในช่วงท้าย ส่งบอลพลาดป้องกันไม่ดีก็ว่ากันไปในเกมนั้น เอาใหม่ ลบกันใหม่ มาเลือกกันใหม่ในเกมนี้ จะผนึกกำลังกับลูก้าจะไม่แพ้เกิน 3 แต้มหรือดีไม่ดีอาจจะชนะทางด้านเมมฟิสก็ได้ ไปต่อคู่สุดท้ายโอกามาทันเดอร์ซิตี้ วันนี้เปิดบ้านเจอทีมที่ฟอร์มที่ร้อนแรงเหมือนกันครับอย่างอินเดียนาเพเซอร์เพเซอร์เองแพ้ 1 จาก 5 เกมหลังสุด ส่วนทันเดอร์เองเนี่ยโอชนะแบบรัวๆเลย วันนี้ rate เปิดแพงเหมือนกันนะ 10 แต้ม 9.5 ทำใจรอไม่ไหว จะต่อก็กลัวไปไม่ถึง คู่นี้ด้วยสไตล์การเล่นบาสเนี่ยบาสเร็วทั้งคู่เพเซอร์ก็เป็นบาสเร็วนะครับ มีการมาสมองอย่างทาริสแฮร์ริเบอร์ตัน 239.5 ที่เปิดมาในวันนี้ทำไมมันจะไม่ถึง ทะลุทะลวงเกิน 240 แต้มอย่างแน่นอน ก็ฝากไว้ด้วยกันครับ 3 ทีมในวันนี้ สูงเพเซอร์ รอง LA Lakers ต่อทางด้านชิคาโกบูลชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ ฝากกดหัวใจผมหน่อยละกัน ใครที่ตามผมในวันนี้ขอทุกคนโชคดี เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ